สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมได้มีลูกค้านะครับทางไกลนะครับจากเอ่ออำเภอปาปากนะครับ จังหวัดนครพนมครับผม ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่อง แมกนัมหนึ่งร้อยสี่สิบพัทนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นติดไดสตาร์ทด้วยนะครับ ตอนนี้ช่างเราทำทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไดสตาร์ทนะครับ ชุดได มีกุญแจ ติดมาด้วยสองลูกนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีมอกรับรองนะครับผม ตัวเครื่องก็รับประกันคุณภาพหนึ่งปีเต็มนะครับ หนึ่งปีเต็ม เอ่อ ตัวเครื่องยนต์นี้ก็นำเข้าจากประเทศจีนนะครับผม เข้าจากประเทศจีนรับประกันหนึ่งปีครับ ตัวน้ำมันเครื่องก็จะไม่ได้เติมใส่กรองอากาศด้านหลังให้นะครับเพราะว่าเวลาขนส่ง นะครับทางไปรษณีย์ครับเดี๋ยว กลัวน้ำมันนี่ก็จะ หกหรือว่าหล่นหล่นหกหกมาได้นะครับผม ก็เลย จะไม่ได้เติมให้นะครับลูกค้าก็ไปเติมเองอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับทางร้านก็จะเอาน้ำมันเครื่องนี้ ใส่ไว้ในลังให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับตาไฟหน้านะครับ ไฟหน้านี่ก็จะออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น สติกเกอร์นะครับที่เขาติดไว้นะครับ กันรอยครับ จะเติมผงกันสนิมให้ด้วยนะครับ ผงกันสนิม ก็เป็นสินค้าขายดีนะครับ ขายดีประจำร้านเลยครับเครื่องแมกนัม เครื่องนี้ก็จัดส่งทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางครับผม แต่ว่าถ้าบ้านลูกค้าอยู่ใกล้นี่เราก็ไปส่งให้เองนะครับถึงหน้าบ้านนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ทางไกลก็จัดส่งทางไปรษณีย์ให้ครับ ลูกค้าก็จะเอาไปใส่รถอีแตนนะครับ ไม่ก็น้ำเต็มเถอะ
หลายห้องไงห้องไงคือกูห้องไงที่สร้าง
<laughs> กินไรวะ
หลาย
วันนี้เราจะสตาร์ทใช้มือหมุนเอานะครับเพราะว่าแบตเตอรี่นี้ พอดีแบตเตอรี่หมดนะครับเราเอาไปชาร์จอยู่นะครับ ก็เลยต้อง ใช้แบบเอ่อ มือหมุนเอานะครับหมุนหมุนเอาครับหมุนสตาร์ทเอาครับผม นี่ครับเติมน้ำมัน ดีเซล บี เจ็ด ครับ บี เจ็ด หรือ บี สิบ ก็ได้นะครับ พอหน่อยไปหามาบอกไง
กลับมาเป็ดต่อ
เบื้องหน้า เมาคือยังเมาตลอดเลยเว้ย สร้างอินดี้
โอ้ย เงินเดือนทำก็ไปเด้ เงินเดือนทำกันบ่ให้กันบ่ได้ ปกครองกันบ่ได้
ครับเดี๋ยวมาลองเครื่องกันครับ ก็เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว นะครับ รุ่นใช้มือหมุนนะครับแบตเตอรี่ไม่มีวันนี้ อ่าติดแล้วครับ แมกนัม ร้อยสี่สิบพัทรุ่นไดสตาร์ทนะครับ โอเคโอเค โอเคครับผมลองเครื่องเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เตรียมแพ็คสินค้านะครับเข้า ลังนี้ครับ แล้วก็เตรียมจัดส่งทางไปรษณีย์ให้นะครับเก็บเงินปลายทางครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ